สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ผมจะเอา สูตรคำนวณเลขเด่นมาให้ดูนะครับ จะคำนวณให้ดูนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรแม่นๆเลยนะครับ เริ่มต้นมา กี่งวดเนาะ1 2 3 4 5เอา5งวด เนาะที่มันเข้ามา5งวดนะ แต่งวดที่6ไม่รู้จะเป็นยังไงเอา เรามาลองดูกันนะครับลองดูกันว่า จะแม่นหรือเปล่าจะมาหรือเปล่านะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าบนเข้าล่างเข้าหลักสิบหลักหน่วยผมก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นเลข เด่นที่มันจะมาในวันนี้เนาะ แต่จะเข้าในตำแหน่งไหนผมก็ไม่รู้ เรามาลองดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นจาก98919เด้อ มา เรามาดูกันเลยนะครับ9บวก8บวก9บวก1บวก9 9บวก8บวก9บวก1บวก9เป็น26เนาะ26 26เอา6มา แล้วก็7นะครับ ออกไปที่79เนาะ เลขเด่นของเรา79งวดถัดไปนะครับ8บวก0ได้8 8บวก0บวก0บวก7บวก9ได้24 24 4แล้วก็5มาได้ หลัก10นะครับหลัก10ก็คือเลข4เนาะ หลัก10เลข4ออกไปที่41มางวดถัดไปนะครับ7บวก0บวก7บวก4บวก1ได้19เอา9มานะครับ แล้วก็0ออกไปที่9นะครับ ออกไปที่989เนาะ ได้ไปที่ อันนี้ผม ผิดเลยนะครับ ที่จริงมันมีแต่ เลข4เท่านั้นนะ ผมไปเอาเลข5มาด้วยโอ้โหตายแล้ว ขอโทษทีนะครับ นี่ก็เป็นเลข7นะ ตัวนี้เป็นเลข9ออกมาที่89มางวดถัดไปนะครับ4บวก2บวก9บวก8บวก9ได้22 2แล้วก็3ได้ไปที่เลข2นะครับ เข้าไปที่เลข2อ่ะงวดวันนี้วันที่25เนาะ เรามาลองดูกัน นะ ว่ามันจะเข้าเป็นตัวไหน วันนี้8บวก3บวก3บวก6บวก2 8บวก3บวก3บวก6บวก2ได้22นะครับ ยังได้เลข2เด้อพี่น้องเอ้ยตายละเลข2จะเข้าอยู่ที่ไหนเนี่ย ตำแหน่งไหนเราพี่รู้ไม่รู้เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะแล้วก็3ด้วย นะ ใน2ตัวนี้นะ โอ้ยตายละ2กับ3นะครับวันนี้เลขเด่น25นะ จะมาหรือเปล่าเนาะ เลข2จะยังอยู่กับเราหรือเปล่าไม่รู้นะ พี่น้องเอ๋ย โอ้ยตายแล้ว รอก่อน10 25/10/67นะครับ จะมาหรือเปล่านะครับเลข2เลข3วันนี้เนาะ นะ2กับ3เอายังไงดี พี่น้องป้องปาย โอ้ยตายแล้ว เข้าล่างหรือว่าเข้าบนกันแน่เนี่ย เลข2จะยังอยู่หรือเปล่าจะเป็นหลักหน่วยหรือเปล่านะ โอ้ยตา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 ย2กับ3วันนี้ อ่ะรอดูกันนะครับ นี่คือเลขเด่น ประจำวันนี้นะครับ25/10/67นะครับ อ่ะ โอเคนะครับขอบคุณครับ ยังมีเลข2อยู่เลข2เลข3อ่ะ ไม่แน่ไม่นอนนะครับตัวเลขเนาะ มีเข้ามีหลุดนะครับ อ่ะขอบคุณครับ